สวัสดีลูกค้าร้านเพชรพลอยมีสุวรรณทุกท่านนะครับ และก็สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกคนนะฮะ อี พี วันนี้มีแหวนสวยๆแหวนน่ารักแหวนใส่ติดนิ้วมานำเสนอหลายรายการเลยนะครับผมก็เป็นแหวนเพชรทั้งนั้นเลยนะครับผมลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาแหวนใส่ติดนิ้วอยู่หรือซื้อเป็นของขวัญก็สามารถดูรายละเอียดชิ้นงานใน อี พี นี้ได้เลยนะครับหากพร้อมกันแล้วเราไปชมรายละเอียดแต่ละชิ้นกันเลยครับ เรามาเริ่มรายการแรกกันที่แหวนเพชรแถววงนี้กันก่อนนะครับผมเป็นแหวนเพชรสีเขียวนะฮะเพชรของแหวนวงนี้เขาเป็นเพชรปรับปรุงมานะครับผมทำให้ชิ้นงานดูมีความสวยงามนะฮะเขาจะเรียงเพชรทั้งหมดห้าเม็ดด้วยกันนะครับผมดีไซน์ทรงนี้ก็เป็นแหวนที่เหมาะใส่ติดนิ้วนะฮะก้านแหวนจะเรียวลงอยู่เล็กน้อยตามดีไซน์ของหน้าแหวนนะครับวงนี้จะมีเพชรรวมทั้งหมดสามสิบห้าตังค์นะครับผมโดยมีทั้งหมดห้าเม็ดน้ำหนักเพชรเฉลี่ยเม็ดละเจ็ดตังค์นะครับผมก็ถือว่าสวยงามนะฮะจะเรียงเพชรแถวแบบนี้นะครับผมตัวเรือนแหวนเป็นทอง สิบแปด เค นะครับน้ำหนัก หนึ่งจุดห้า กรัมนะครับผมขนาดของแหวนมาด้วยไซส์วงนี้เป็นไซส์ห้าสิบนะครับผมก็เป็นแหวนนิ้วนางนิ้วก้อยก็ถือว่าใส่สวยนะครับเวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็สวยงามแบบนี้เลยครับทรงนี้ก็ถือว่าเป็นทรงยอดนิยมนะครับผมนิยมเป็นแหวนใส่ติดนิ้วนะครับท่านใดที่สนใจรับไปเลยนะครับโปรโมชั่นคลิปวันนี้ได้เลยครับต่อไปนะครับผมมาเป็นแหวนแทนใจกันบ้างนะครับผมวงนี้เป็นแหวนเพชรเม็ดเดียวนะฮะเป็นแหวนมั่นหมายก็ได้หรือเป็นแหวนแทนใจก็ว่าเหมาะสมนะครับผมก็เป็นดีไซน์ที่โชว์เพชรเม็ดเดียวสวยงามแบบนี้นะฮะดีไซน์โดยรวมเขาจะเป็นทรงแบบนี้นะครับก้านแหวนของเขาก็จะเรียวลงตามดีไซน์ของหน้าแหวนนะฮะวงนี้เพชรหนึ่งเม็ดน้ำหนักสิบห้าตังค์นะครับผมตัวเรือนแหวนเป็นทอง สิบแปด เค นะครับน้ำหนัก หนึ่งจุดหก กรัมนะครับผมขนาดแหวนมาด้วยไซส์ห้าสิบนะครับใส่นิ้วนางนิ้วก้อยก็ถือว่าสวยนะฮะถ้าลูกค้าใส่เบอร์อื่นก็สามารถแจ้งปรับไซส์กันได้นะครับเวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็สวยงามน่ารักแบบนี้เลยนะครับถือว่าเป็นชิ้นงานที่เหมาะในโอกาสส่งท้ายปีนะครับผมซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองหรือซื้อให้คนรักของเราก็เป็นชิ้นงานที่ใส่สวยได้เลยนะครับผมใครที่สนใจก็รับราคาโปรโมชั่นพิเศษในคลิปวันนี้ได้เลยครับต่อไปนะครับผมวงนี้ก็ถือว่า setting สวยเช่นเดียวกันนะครับผมกระเป๋าเพชรเขาจะออกเป็นทรงรูปหัวใจแบบนี้นะฮะแล้วก็ยังมีประดับเพชรตรงบ่าข้างตรงก้านแหวนทั้งสองฝั่งเลยนะครับเวลาเรามองโดยรวมก็ถือว่าเป็นดีไซน์ setting ที่เน้นความน่ารักสวยหวานเลยนะครับเพชรเม็ดยอดห้าตังค์แล้วก็เพชรบ่าข้างสิบเม็ดสิบสองตังค์นะครับผมก็รวมน้ำหนักเพชรทั้งหมดสิบเจ็ดตังค์ด้วยกันนะครับนะ setting เขาน่ารักเน้นใส่ติดตัวเลยนะครับก้านแหวนจะเรียวลงอยู่เล็กน้อยนะครับผมแล้วก็ดูดูใกล้ๆนะฮะจะเห็นเป็นคล้ายๆเป็นก้านคู่แบบนี้นะครับผมเป็นชิ้นงานที่มี detail สวยงามเลยนะครับผมตัวเรือนแหวนวงนี้เป็นทอง สิบแปด เค นะครับน้ำหนัก หนึ่งจุดสี่ กรัมนะฮะขนาดแหวนมาด้วยไซส์ห้าสิบเช่นเดียวกันนะครับ เวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็สวยงามเลยนะครับ ชื่นชอบชิ้นงานก็สามารถแจ้งปรับไซส์กันได้นะครับผมนี่ฮะใครที่ชื่นชอบก็สามารถแคปรูปพร้อมราคาโปรที่อยู่บนหน้าจอนี้ ทักไลน์ร้านเพชรพลอยมีสุวรรณของเรากันได้เลยครับ ต่อไปนะครับผมวงนี้ก็ถือว่าสวยงามนะฮะ setting โดยรวมจะออกคล้ายๆเป็น infinity นะครับผมแล้วก็ตรงกลางเขาจะทำเป็นรูปดอกไม้แบบนี้นะฮะโดยมีเพชรเม็ดยอดแล้วก็เพชรแถวประดับด้านข้างแบบนี้นะฮะทำให้ setting แหวนมีความสวยงามนะครับผมวงนี้เพชรรวมทั้งหมด สิบแปด ตังด้วยกันนะฮะเพชรเพชรเม็ดยอด หนึ่ง เม็ด สี่ ตังแล้วก็เพชรบริวารที่เป็นเพชรแถวทั้งหมด สามสิบสี่ เม็ดน้ำหนักเพชร สิบสี่ ตังนะครับผม setting ดีเลยนะฮะก้านแหวนจะเป็นก้านเสมอกันเลยนะครับ ก็สามารถปรับไซส์กันได้เช่นเดียวกันนะฮะตัวเรือนแหวนเป็นทอง สิบแปด เค นะครับผมวงนี้มาด้วยน้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า กรัมนะฮะ ขนาดของแหวนมาด้วยไซส์ ห้าสิบเอ็ด นะครับผม ส่วนใหญ่ใน อี พี วันนี้ก็เป็นแหวนใส่ติดนิ้วนะครับผมเป็นแหวนก้อยใส่นิ้วนางก็ได้นะฮะเวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็สวยงามเลยนะครับ เวลาลูบสัมผัสหน้าแหวนเขาก็ไม่สะดุดกับเพชรหรือไม่สะดุดกับเตยแต่อย่างใดเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมวงนี้ก็เป็นแหวนไขว้นะฮะตรงปลายนี้เป็นกระเปาะรูปหัวใจนะครับผมเป็นหัวใจไขว้กันแบบนี้นะครับผมประดับด้วยเพชรแถวทั้งสองฝั่งเลยนะฮะทำให้ชิ้นงานดูมีดีไซน์ดูมีความสวยงามและก็มีเอกลักษณ์นะครับผมวงนี้มีเพชรรวมทั้งหมด ยี่สิบสอง ตังด้วยกันนะครับผมโดยมีเพชรทั้งหมด สิบหก เม็ดนะฮะตัวเรือนแหวนเป็นทอง สิบแปด เค นะครับผมน้ำหนัก หนึ่งจุดเจ็ด กรัมนะครับก้านแหวนด้านล่างจะเป็นก้านเสมอกันนะครับผมสวยงามนะฮะวงนี้ก็มาด้วยไซส์ ห้าสิบเอ็ด เช่นเดียวกันนะครับ เวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมเป็นทรงไขว้กันแบบนี้นะฮะแล้วก็กระเป๋าเพชรที่เป็นเพชรเม็ดยอดตรงปลายทำกระเป๋าเป็นทรงรูปหัวใจนะครับผมเป็นรูปหัวใจชนกันแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมวงนี้ก็ถือว่าเป็น setting ดีเช่นเดียวกันนะฮะดีไซน์โดยรวมเขาเป็นทรงแบบนี้นะฮะเขาจะมีเพชรเม็ดใหญ่สองเม็ดแล้วก็ประดับด้วยเพชรแถวนะฮะทำให้ชิ้นงานเขามีความสวยงามในดีไซน์นะครับวงนี้มีเพชรทั้งหมด สิบห้า เม็ดน้ำหนักเพชรรวม ยี่สิบสอง ตังนะครับผม setting เขาเป็นตัวเรือนทอง สิบแปด เค นะครับน้ำหนัก หนึ่งจุดแปด กรัมนะฮะก้านแหวนด้านล่างเป็นก้านเสมอกันนะครับผมแล้วก็ความหนาก้านก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นแหวนที่เหมาะใส่ติดตัวเลยนะครับขนาดแหวนวงนี้มาด้วยไซส์เล็กนะครับผมเป็นไซส์ สี่สิบห้า นะครับลูกค้าที่ชื่นชอบชิ้นงานก็สามารถแจ้งปรับไซส์กันได้นะครับวงนี้เวลาสวมใส่ผมใส่ได้แค่นี้เองนะครับผมเพราะว่าเป็นไซส์เล็กเป็นไซส์ สี่สิบห้า นะครับ ก็ถือว่าเป็น setting สวยนะครับผมชื่นชอบก็รับในราคาโปรพิเศษในคลิปนี้ได้เลยครับ ต่อไปนะครับผมแต่ละแบบแต่ละดีไซน์แต่ละวงก็มีความสวยงามแตกต่างกันไปนะครับผมขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าจะชื่นชอบงานแบบไหนนะครับผมซึ่งวงนี้ก็ถือว่าเป็น setting ดีเช่นเดียวกันนะฮะก็จะโชว์เพชรเม็ดยอดแล้วก็ก้านแหวนเขาจะออกเป็นทรงก้านไขว้กันแบบนี้นะครับผมแล้วก็ประดับด้วยเพชรข้างละสี่เม็ดนะครับผมสวยงามเลยนะฮะเพชรเม็ดยอดเม็ดนี้น้ำหนักสิบห้าตังค์แล้วก็ในส่วนของเพชรบ่าข้างแปดเม็ดน้ำหนักสิบสองตังค์นะฮะเท่ากับแหวนวงนี้จะมีเพชรรวมทั้งหมดยี่สิบเจ็ดตังค์ด้วยกันนะครับสวยงามนะฮะเวลาเรามองด้านข้างเขาจะยกชูเพชรเม็ดยอดแบบนี้นะครับแล้วก็ก้านด้านล่างเป็นก้านที่เรียวลงตามดีไซน์ของหน้าแหวนเลยนะครับวันนี้ setting บนตัวเรือนทอง สิบแปด เค นะครับผมน้ำหนักสองกรัมกว่าๆนะฮะขนาดของแหวนมาด้วยไซส์เป็นไซส์ห้าสิบเอ็ดนะครับ เวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็สวยหวานเลยนะครับก็จะโดดเด่นด้วยเพชรเม็ดยอดแล้วก็ประดับความสวยงามด้วยเพชรบ่าข้างนะครับ ใครที่สนใจนะฮะก็รับไปเลยในราคาโปรโมชั่นพิเศษในคลิปนี้กันได้เลยครับ ต่อไปนะครับผมวงนี้ก็เป็นแหวนเพชรเม็ดเดียวนะครับผมทำเตยเป็นรูปหัวใจนะฮะเป็นสองเตยประกบกันแบบนี้นะครับผมนะฮะเวลาเรามองด้านข้างก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ บ่าข้างเขาจะฉลุหัวใจทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมวงนี้ถือว่าเป็นแหวนที่มอบแทนใจแทนความหมายรักกันได้เลยนะฮะวงนี้เพชรเม็ดยอดน้ำหนักยี่สิบห้าตังค์นะครับผมก้านแหวนด้านล่างเป็นก้านเสมอกันนะครับตัวเรือนแหวนเป็นทอง สิบแปด เค นะครับผมน้ำหนักวงนี้ สองจุดสี่ กรัมนะฮะขนาดไซส์ เป็นไซส์ห้าสิบเอ็ดนะครับผม เป็นแหวนแทนใจได้เลยนะครับผมเวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับเวลาเรามองด้านบนก็จะเห็นหัวใจที่เป็นเตยหัวใจคู่แบบนี้นะฮะเรามองด้านข้างนะครับผมก็เป็นหัวใจฉลุทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาของขวัญมอบแทนใจแทนความหมายรักก็ลองพิจารณาแหวนวงนี้กันได้เลยนะครับ อี พี นี้ถือว่าเป็น อี พี ที่มาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมเรามาดูจี้กันบ้างนะครับผมใน อี พี นี้ก็มีจี้มาหนึ่งรายการแล้วก็ส่งท้ายด้วยต่างหูหนึ่งรายการนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของจี้นกชิ้นนี้นะครับผมชิ้นงานเขาก็สวยงามนะฮะก็จะเป็นนกแบบนี้นะครับผมแล้วก็ในตัวนกนี้ก็จะประดับด้วยเพชรนะครับผมก็ถือว่าเป็นจี้ที่มีความหมายดีนะฮะสื่อถึงความเป็นอิสรภาพหรือความอิสระเสรีนะครับผมสวยงามนะฮะใต้ทองของจี้ก็เป็นงานโปร่งๆแบบนี้นะครับจี้ชิ้นนี้มีเพชรรวมทั้งหมดยี่สิบสองตังด้วยกันนะครับผมโดยมีเพชรทั้งหมดสามสิบสามเม็ดนะฮะตัวเรือนทอง สิบแปด เค นะครับผมชิ้นนี้น้ำหนักรวมสองกรัมนะครับผมเป็นน้ำหนักรวมทั้งชิ้นงานนะครับขนาดความกว้างจี้นะครับผมเทียบกับไม้บรรทัดนะฮะก็ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ในส่วนของที่กว้างที่สุดนะครับผมแล้วก็ในส่วนของความสูงก็ประมาณสองเซนกว่าๆนะครับผมเพื่อให้เห็นภาพผมจะเทียบกับเหรียญห้าบาทนะครับเอาเหรียญห้าบาทเทียบก็ประมาณนี้เลยนะครับ ลูกค้าที่มีสร้อยคอยังขาดจี้หรืออยากลองเปลี่ยนจี้ตัวใหม่นะครับผมก็ลองพิจารณากันได้นะครับผมสำหรับใน อี พี นี้ถือว่าเป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษกันแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมเรามาส่งท้ายคลิปกันด้วยต่างหูผีเสื้อคู่นี้นะครับผม setting เขาเป็น setting งาน modern เลยนะครับผมนี่ฮะดีไซน์เขาจะเป็นทรงแบบนี้นะฮะเรามาด้านข้างนะครับผมเขาจะดีไซน์ผีเสื้อนี้เหมือนกำลังโบยบินนะครับผมแล้วก็ตรงที่เป็นเพชรเม็ดยอดกระจุกเพชรตรงนี้เหมือนเป็นดอกไม้นะฮะทำให้ชิ้นงานเขาดูมีความสวยงามดูมีมิตินะครับผมนะเวลาเราสวมใส่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ setting ดีเลยนะครับผมเป็น setting งาน modern นะฮะต่างหูคู่นี้ก็สามารถใส่ได้ทั้งสองแบบนะครับเข้ามาด้วยแป้นเสียบกลมนะฮะ ตรงนี้สามารถถอดออกได้นะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ สามารถถอดออกได้แบบนี้นะครับผมจะใส่เป็นเซตที่เป็นผีเสื้อด้วยจะใส่เป็นต่างหูกระจุกเดียวๆแบบนี้ก็ถือว่าสวยเช่นเดียวกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นชิ้นงานที่คุ้มค่านะฮะซื้อชิ้นเดียวใส่ได้ทั้งสองแบบเลยนะครับคู่นี้มีเพชรรวมทั้งหมดห้าสิบสองตังนะครับผมตัวเรือนของต่างหูเขาเป็นทอง สิบแปด เค นะครับน้ำหนักสี่กรัมกว่าๆนะครับผมขนาดความกว้างหนึ่งเซนแล้วก็ในส่วนของความสูงหนึ่งเซนครึ่งนะครับผมก็ถือว่าเป็นขนาดใส่ติดตัวใส่ในชีวิตประจำวันกันได้เลยนะครับคู่นี้ถือว่าเป็นเพชรสวยด้วยนะครับผมเป็นเพชรขาวน้ำสะอาดนะฮะท่านใดที่สนใจนะครับผมก็สามารถแคปรูปพร้อมราคาโปรโมชั่นที่อยู่บนหน้าจอนี้ทักไลน์ร้านเพชรพลอยมีสุวรรณตาม ไอ ดี ไลน์ที่อยู่บนหน้าจอนี้หรือจะโทรสอบถามและแจ้งรหัสกันได้เช่นเดียวกันนะครับ